สวัสดีครับผม โอ้วันนี้ วันอาทิตย์เราได้ทำงานแล้วครับ โอ้สองแรงอาทิตย์แรกนะ โอ้ ออเดอร์เริ่มเข้าครับนะ โอ้ได้ทำ อาทิตย์ หน้าด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่อาทิตย์นี้ทำ สองแรงแล้วนะหลังจากหยุดมาหลายวันนะ หยุดมาหลายอาทิตย์นะ คอยลุ้นครับว่า จะได้ทำสองแรงกันยาวๆหรือเปล่านะ ก่อนถึงจะสิ้นปีนะ โอ้ รอลุ้นครับ โอ้ฝนก็ทำท่าจะตกแล้วเนี่ยได้เวลาแล้วเนี่ย ช่วงนี้ตกทุกวันนะฝนก็เลย ตอนนี้ทำสองแรงก็คุ้มค่าแล้วตั้งแต่เช้าเลย รถเข้าเยอะครับวันนี้ จะได้ลำเลียงหินขึ้นไปให้เขานะ จัดเต็มกล่องทั้งวันเลยนะวันนี้ โอ้โหอาทิตย์แรกก็คุ้มค่าเลยนะเนี่ยโอ้ จัดหนักจัดเต็มเขานะครับนะ ครับโอ้โห ฝนมาแล้วบ้างอ่ะ แดดออกอยู่ดีครับอยู่ดีฝนมาแล้วงั้นนะ โอเคครับฝากกดติดตามกันแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ